เย็นวันศุกร์ปลายเดือนแบบนี้นะครับ เราต้องไปพักผ่อนนะ เดี๋ยววันนี้จะไปเอาเกม ไปซื้อกล้องใหม่ แล้วก็ไปเล่นเกม Nintendo Switch Lite ด้วย ไป
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
มาเอาเกมอีกแล้ว มาเอาบ่อยมากเลย
อ๋อวันนี้
วันนี้
วันนี้เดี๋ยวจะไปซื้อวันนี้ครับวันนี้จะไปซื้อ
สวัสดีครับพี่สวัสดีครับ
เจ้าของช่อง
ของด้วย
อ๋ออันนี้ได้ของแถมด้วยนะครับ
โอ้ขอบคุณ
โอ้ขอบคุณ
พี่
ครับ
ค่ะ
แล้วก็อันนี้มันจะมีโค้ดด้านในนะครับพี่
มันใช้กับอะไรครับ
ใช้กับไอตัวโปเกมอน
Sword and Shield
ใช่พี่ใช้ได้โค้ดหนึ่งนะพี่อีกโค้ดหนึ่งถ้าได้ใช้แล้วมันจะใช้ไม่ได้พี่
อ๋อ อ๋อ
อ่านี่ครับพี่ตรงนี้
โอ้ขอบคุณครับ อ๋อ
อ๋อ
โอ้ขอบคุณมากเลยครับ
ครับผม
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับพี่
ค่ะสวัสดีค่ะ
โปเกมอนโค้ด
January 2022
เราจองไปแล้ว
จังหวัด
เกม2แผ่น ทั้งสองภาค
What? What?
ถ้าเขาให้โค้ดมา
What?
ก็ต้องจองของแบบนี้
ทำไมเราไม่รู้อ่ะ
You know nothing Jon Snow นี่ไง
เฮ้ยนี่ไง
อยู่ใกล้ๆ
ทำไมต้องเสียงดัง
เราก็ได้มาแล้ว
What?
DJI Action 2
โดนใครป้ายยามา
โดนคุณดูดีเด็ก
<laughs> คุณดูดีเด็ก
ใช่คุณดูเด็กโอนตังมาด้วย โดนมาแล้ว
<laughs> เอาไหมล่ะ
เอาเลย
สุด
The temperature is normal. The temperature is normal. The temperature is normal.
ให้จะเอาอะไร
ไม่เอาสลัดอย่างเดียว
ครับผมเอาอันเนี้ยครับสเต็กเนื้อบดเนี่ยครับ
ได้ค่ะสนใจเครื่องดื่มราคาพิเศษสำหรับชุดนี้ด้วยไหมคะ
เอาชามะนาวครับ
ธรรมดานะคะ
ครับ action แกะไม่ได้แกะให้หน่อย นี่หลุดธีมอ่ะ โอ้ไม่ถ้าไม่ได้ออนไลน์หมดสิทธิ์เลย เล่นไม่ได้ โอ้ เย้ ขอบคุณครับ เปิดด้วยกันนะครับ Memo แอป ห้อยคอได้ด้วยโอ้โหอันนิดเดียวเอง ไอ้ยา อันนิดเดียวมากมายอ่ะ อันแค่นี้อ่ะ อีกชิ้นหนึ่งอันแค่นี้เอง นี่ DJI อยู่ตรงนี้นะครับ ดึงมาเลยนะ อือหือ ใช้ได้ใช้ได้เลย Charge to activate นี่นะ โอ้ ก็จะเป็นแบบนี้ สุดยอดมาก โอ้โหเท่มาก นี่นะครับ มันจะกลับหัวแบบนี้ นี่ เป็นแบบนี้นะ เดี๋ยวเราจะลองไป ตักสลัดกันแล้วกันเนาะ ลองดูว่าเป็นยังไงบ้างนะ Is presentable กว่าจะกินกันแล้วนะครับ กว่าจะได้กินนะครับ กว่าจะได้กินนะครับ แล้วอย่างเงี้ยตรงนี้
เฮ้ยอย่า
เนี่ยติดได้ เนี่ย
เฮ้ยอย่า
มันติดได้ เนี่ย แต่ว่ามันแข็งดึงออก
เชี่ย
ทำไมล่ะ
เสียวอ่ะ
ได้ เนี่ยนะแต่มันก็อย่างเงี้ย แต่ว่าไอ้ตัวที่มันจะปักตรงเนี้ย มัน
เฮ้ยไม่มั่นใจเฮ้ยอย่าเสียว
ได้ นี่ไง โห มันดีงามพระราม8มากเลยนะครับ แบบนี้นะ ถือบล็อกเดินไปเดินมาแล้วแบบ มันเจ๋งมากเลยอะ จะช่วยกล้วยทอด แล้วมุมมันกว้าง แบบนี้ต้องทำบล็อกท่องเที่ยว ใช่ไหม ของเขาดีจริง ของเขาดีจริง